เย้ ต้อนรับเข้าสู่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม สวัสดีปีใหม่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โห นี่คือครับเมืองพัทยาครับผมครับ ครับผมนะครับก็สวัสดียามเย็นนะผมครับวันนี้เราก็ได้ เดินทางมาถึงนนทบุรีแล้วครับ แต่เราไม่อยู่นนทบุรีครับเราจะไปกันต่อที่พัทยาครับผมครับ ตอนนี้ครับวันนี้ก็ถือว่า ทางด่วนนี้ขึ้นฟรีครับวันนี้ครับผมครับ พอขึ้นฟรีแล้วบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ครับผมครับนี่มาดู นี่ครับ <laughs> อันนี้ก็คือเป็น ถนนมิตรภาพทางด่วนนะผมครับ มิตรภาพบนทางด่วนวันนี้ครับเราก็ ไปครับยังพอมีเวลาเดี๋ยวจะพาไป เคาท์ดาวน์กันที่พัทยาวันนี้จะเป็นยังไงบรรยากาศมาให้รับชมกันครับ อ๋อโล่งแล้วโล่งแล้วไปได้แล้วครับ
แล้วตรงนั้นมันติดอะไร
เป็นมิตรภาพตรงนั้นครับมันมาเชื่อมกัน
ติดคันใดคันหนึ่งข้างหน้าที่จะช้า
ช้าเออต้องต้องมีคันช้า
เราก็จะผ่านไปทางอนุสาวรีย์ชัยนะครับ เป็นถนนดินแดงครับผมครับ ต่อไปก็เป็นดินทราย
ปาดหน้าเขา
โกทูพัทยาครับผม ไปรับให้ลูกสาวกลับวันนี้ ไปเขาดาวน์เราไปรับลูกสาวกลับไปเลย บรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นี่ครับมาถึงแล้วจะไปไหนดีพัทยาระยองจัดไปครับรอใต้อุโมงค์ไปเลยฮะ
โอ้โหแดงเลย
พัทยากลาง โอ้โหลามาเห่าไว้อุโมงค์ ถือว่าเป็นกรุงเทพย่อมย่อมเลยพัทยาเนี่ยความเจริญรุ่งเรืองเลย ถ้าไปต่างประเทศนะ ถามว่ามาจากที่ไหนโอ้มาจากพัทยาเนี่ยโอ้เขารู้เลย โอ้เมืองคืนนะเมืองพัทยาเนาะ นี่เลย มาถึงแล้วครับครับพัทยานะผมยังหาที่จอดรถไม่ได้เลยครับ ได้เป็นถนน คนเดินนะตรงตรงนี้ แต่มีคนไทยนะมีต่างชาติเดิน ซอยท่องเที่ยวไอ้ซอยนี้
ตรงไปไหมไปซ้าย
ลงไปเยอะ ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปซ้ายเหรอ
ใช่ครับ ไปน่าจะยาวรถติดออกซ้ายเลย
ซ้ายไปก็รถติดอีกแล้ว ตรงไปก็ชายหาดปะ
ยังไม่ถึงไหมมันเนี่ยมันกั้นอย่างเงี้ยออกซ้ายดีกว่า โอ้ลูกตาเต็มมันมอไซค์เลย ครับ โอ้คึกคักมากเลยพัทยา นี่
กำลังนั่งรถสองแถว
โอ้นี่คือพัทยา
อย่าไปเมามาล่าเขานะลูกเอ้ย
โอ้โหฮัลโหล ยังไงครับโอ้โหเพียบเลยว่ะ สุดยอดเมืองพัทยาเนี่ยครับ
ขับยากที่ผายจะเจอกัน
ขับรถยาก โอ้นั่งกันเต็มเลย นี่คือครับเมืองพัทยาครับผมครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันเคาท์ดาวน์ครับ นักท่องเที่ยววันนี้คึกคักมากเลยครับ เรายังหาที่จอดไม่ได้ตอนนี้ครับ เราวนเวียนอยู่ในนี้เฮ้ยระวังไปสอยหมูย่างเขา คึกคักดีว่ะ โอ้ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดจอมเทียนนะครับพัทยา โอ้ คนมหาศาลนะผมครับไปหาชายหาดได้ยังไงเนาะวันนี้เนาะ วันนี้ครับถือว่า คนมันอยู่นี่น่าเป็นล้านวันนี้นะครับ โอ้นั่งกินเหล้าอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว ครับผมแล้วครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่นะครับ ชลบุรีนะครับวันนี้เรามาเคาท์ดาวน์กันอยู่นี่ครับวันนี้โอ้โหครับดูครับ บรรยากาศวันนี้ครับคนเยอะมากครับผมเดี๋ยวให้ดูพาดูชมบรรยากาศครับผมครับ วันนี้ครับ ขณะนี้เวลาครับสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณวันนี้ครับเราก็มากันที่นี่ครับ นี่เลยครับ โอ้โหมีเครื่องเสียงเปิดด้วยครับวันนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็นะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศเขาดาวครับวันนี้นะครับกว่าเราจะหาที่ได้ไม่ธรรมดาครับผมครับ ปีนี้ครับเราจะเข้าสู่ นับถอยหลังนะครับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยกันเราก็จะไปที่พัทยาครับโหไม่ไหวครับเข้าไม่ถึงครับ เข้ามาถึงนี้ครับชายหาดอยู่ด้านหลังนี่ครับเดี๋ยวผมจะพา เดินชมบรรยากาศวันนี้ครับนับถอยหลังนะครับเพื่อเขาดาวนะครับวันนี้ครับ เราจะเข้าสู่ปีคศสองพันยี่สิบห้าด้วยกันนะครับแล้วก็ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับวันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูว่าเวลาตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบนาทีครับ พาชมบรรยากาศเด็กๆวันนี้เล่นกันนี่ครับชายหาดอยู่ตรงนี้นะฮะ นักท่องเที่ยวก็นั่งกันเต็มชายหาดนะครับสุดสายวันนี้ครับจนถึงนู่นครับ ไปนู่นเลยครับโอ้วันนี้ถือว่า สนุกแน่นอนวันนี้ครับโน่นครับพลุขึ้นแล้วครับผมครับ เดินชมอย่างเดียววันนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศนะครับวันนี้ ถือว่าคึกคักวันนี้ครับที่ชายหาดจอมเทียนนะครับ ตอนแรกเราว่าจะไปที่พัทยาครับแต่ว่า โอ้คนเยอะครับเข้าไม่ถึงนะครับเขา กั้นหลายทางเราก็ไปไม่ไหวครับเราก็เลยมาที่นี่ครับที่นี่ก็คนเต็มครับรถก็โอ้โหกว่าจะหาที่จอดได้ไม่ธรรมดาครับ โน่นครับผมพาชมครับโอ้ยโน่นครับปุ๊ รอดูตอนเคาท์ดาวน์นะครับนับถอยหลังรอดูครับว่าจะคึกคักขนาดไหนครับคนนี่เต็มนะครับตรงนี้ครับคนนั่งเต็มเลยครับผมครับ เลยครับผมครับ เปลี่ยนที่เคาท์ดาวน์วันนี้ครับโอ้โคมไฟก็ลอยเต็มเลยครับผมครับ โอ้โหครับดูครับ ไปชมบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งครับเมื่อกี้เรา ผมไปฝั่งโน้นนะก็คนเยอะฝั่งดูว่ามาดูว่าฝั่งนี้คนจะเยอะไหมนะครับผมครับ ไปชมกันแล้วครับ นี่แล้วครับฝั่งนี้ผู้เยอะครับฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้นะครับ อ่าเวลาหกทุ่มเนี้ย พลุนี้จะขึ้นเยอะไหม คือผมนี่อยู่ทั้งสองฝั่งครับสามารถมองฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ได้ครับมาดูฝั่งนี้ครับเนี่ยครับปล่อยโคมขึ้นแล้ว มีหมดวันนี้ครับทั้งโคมไฟทั้งพลุวันนี้ครับเต็มที่นะฮะ นี่ครับครับ โอ้คนถือว่า เป็นล้านวันนี้น่าอยู่มาอยู่ที่พัทยานะครับที่ชลบุรีวันนี้เยอะครับครับดูว่าวันนี้ เวลาหกทุ่มนี้พลุนี่จะขึ้นเยอะไหมนะครับ นี่ก็จะมีเด็กๆมาเล่นน้ำกันก็มีนะครับครับนี่ครับ ดูฝั่งนี้ครับคึกคักครับฝั่งนี้ก็คึกคึกคักนะครับ นี่เลยครับผมครับโอ้โหเด็กเล่นน้ำกันนะครับ นี่เลยครับฝั่งนี้ผู้ขึ้นเยอะครับ โคมไฟก็มีครับผมครับโอ้บรรยากาศวันนี้ถือว่า คึกคักมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดู การนับถอยหลังว่าพลุวันนี้จะขึ้น เยอะขนาดไหนครับ
ถ้าร้อนเนี่ยนะมันคงวางปูไว้ตรงพื้น
โอ้โหนะครับดูครับคนเต็มเลยฮะ นี่เลยครับ โคมไฟขึ้นแล้วครับ โคมไฟนะครับ
Сейчас уже сгорит, наверное.
ขึ้นได้ไหม อ่า เอ้ย
การติดตั้งคนอื่นโดยไม่รับอนุญาตผิดกฎหมาย
นี่ครับ ขึ้นเลยครับฝั่งโน้นครับดูครับพลุขึ้นแล้วฝั่งโน้นนะครับ โอ้คนนั่งเต็มตรงนี้ครับฝั่งนี้ฮะ โอ้ถ้าเดินสุดนี้ไม่ไหวมั้งไอ้หมู โอ้ไปแล้วเอาอ่ะ เดินกลับไปก่อน นี่ไปแล้วครับนี่โคมไฟ โคมไฟขึ้นแล้วครับ ห้าทุ่มสี่สิบสองครับตอนนี้เหลืออยู่สิบแปดนาทีนะครับจะ เข้าสู่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวรอดูบรรยากาศด้วยผมครับ โอ้จะมีอยู่สองด้านเราเราเลือกอยู่ฝั่งตรงกลางนะได้มองเห็นทั้งสองด้านนะครับผมครับ ครับ รอเขาดาวครับ ทีมงานของเราครับวันนี้ครับมาอยู่ริมชายหาดนะครับ รอชม โอ้โหขึ้นแล้วครับผมครับนี่เลยสองฝั่งครับฝั่งนี้ครับดูฝั่งนี้ครับ โอ้ฝั่งนู้นมีแต่เสียงนะอันนี้นะครับใกล้จะถึงเวลาหกทุ่มแล้วเราจะเข้าสู่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศพลุสวยๆครับ โอ้โหครับ อ่า อ้าว แล้วครับพูดขึ้นแล้ว โอ้โห เอาขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ ขึ้นหรือยังผม สวัสดีปีใหม่ ยังหรือยัง สวัสดีปีใหม่แล้ว เย้ เย้ ต้อนรับเข้าสู่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม สวัสดีไปแล้ว โอ้โห เจ้าเจ้าเอ้าเอ้าเอ้า เย้เย้เอ้าสวัสดีปีใหม่ สวัสดี ปีสมใจ สวัสดี ปีใหม่เออสวัสดี เย้เย้เย้ สวัสดี ปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีปีใหม่เอ้าสวัสดี ปีสงกรานต์เอ้าสวัสดีปีใหม่เออ ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม เอาละไป สวัสดี ปีใหม่เออ สวัสดีปีใหม่ เอาละครับโอ้โหมาแล้วครับ สุดจัดสุดจัดครับผมสุดจัดแล้วครับ อ่ะ อ่ะ เย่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  สวัสดีปีใหม่ครับผมครับ ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป ยาวยาวเอามาแล้วโอ้โหเน่เน่สวย แดง เย้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โห อันนี้สวย โอเคครับสำหรับนะครับวันนี้นะครับสำหรับการโอ้ย โอ้โทษโทษโทษ วันนี้ครับสำหรับนะครับการมาเคาท์ดาวน์กันอยู่ที่ ชลบุรีวันนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในปีใหม่ครับผมครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมสวัสดีครับ